เป็นไงบ้าง
เป็นยังไง
จวบไปทำงานเอาแล้วใครมาเอาไม่ร้อนเหรอ
นอนค่ะ
ร้อน แล้ว
มันเปียกอยู่
เอาเปียกตากแดด
มาที่
นี่เนาะ ครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เนาะ หนูดีไปไหนเนี่ยหนูดีเนี่ย
อยู่ในห้อง
หนูดี ออกมานี่ แล้วไม่ดูแลย่าเลยอ่ะ
ไม่ดูแลหรอก
ต่อย่าเรียกดูที่ย่าเป็นอะไรออกมาก่อนเร็ว
ย่าโอวัลตินหกใส่
มาถ่ายรูปกับพ่อก่อน
กินข้าวสวยหรือ
กินแล้วครับแล้วกินได้เหรอเนี่ยไอ้นี่กินได้เหรอแข็งๆเนี่ย
น้ำแข็ง กินได้ถ้าน้ำแข็งกินได้
อดทนหน่อยเนาะ แห้งหมดแล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว90ได้ไหม
80
80ไป
80ไป
ไปไม่ได้ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วข้าวอะไรกินได้ดีไหม
กินได้
กินได้เหรอต้องป้อนเหรอ
ป้อนนะป้อน
จวบต้องมาตอนเย็นใช่ไหม
ตอนเที่ยง
เที่ยงนี้ก็ต้องมาใช่ไหม
เที่ยงก็มา กินข้าวสวยมาป้อนเนี่ย
ไม่แง้มหน้าต่างเบาๆสักหน่อยแดดแรง
บางครั้งเราก็ลองกิน
ก็หาให้แกกิน ตอนเที่ยงไอ้จวบก็มาอีก
นะ
ตอนนี้คือไม่ได้มาเยี่ยมเราไง
ครับ
เมื่อก่อนนะมาเยี่ยมแล้ว กลัวโควิดนี่
อืม บ้านหลังไหนครับ
หนัก
อ๋อหลังข้างล่างอะเนาะ
เออเนี่ยญาติเขาอยู่เนี่ย
อ๋อครับ
เออนี่ญาติเขา ตอนนี้ไปดูยา
ไหนหลังไหน ไหนดู นานๆขึ้นมาครับ ผมต้องอยู่ในใจ ตัดผมนะเช้า เลอะไปหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรพวกผมอะไรนี่เหรอครับ เดี๋ยวจะได้ช่วย เป็นยังไงป่วย อายุเท่าไหร่ละยาย70
70แล้ว90 กว่าแล้ว
โอ้เป็น90 กว่าแล้ว ก็ยังแข็งแรงพอๆกับแม่จวบเนาะ
ครับแก่กว่า
แก่กว่านี่แก่กว่า
แก่กว่าหลายปี
ก็ไม่เป็นไรครับผมมาดู
ก็เยี่ยม
ตชดครับตชดผมทำงานอยู่ตรงด่านเมื่อเช้า เดี๋ยวเผื่อมีอะไรผมจะได้เอาเยี่ยมเนาะ นมอะไรไม่รู้ว่ามีคนอยู่ไหม
มีครับ
ตลอด ครับครับ เดี๋ยวอ๋อนี่แกก็นอนอยู่
ตชดเข้ามาเยี่ยมเขาเยี่ยม
ชื่ออะไรนะมา
ตัวไถนางไถหน้าตา
นางใสนาสา อ๋อนี่นาสาก็ใส่ไอ้ โอ้ยนี่ยังไม่ทักกัน แต่นี่อยู่ไหนอยู่พิษณุโลก
อยู่พิษณุโลกอยู่กองสาม
สงบสงบอะไร ว่า